สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ เมื่อเช้านะคะก็มีน้องแฟนคลับเข้ามาถามนะคะว่าพี่กุ้งคะร้านพี่กุ้งอยู่ตรงไหนนะคะ พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าร้านพี่กุ้งนะคะหาไม่ยากค่ะ เข้าซอยรามอินทรา65 นะคะ สุดซอยเลยนะคะเลี้ยวขวาปั๊บเจอป้ายนะคะ บ้านตบนมเลยนะคะ ถ้าเกิดมาไม่ถูกก็โทรถามได้นะคะ 029458538 ค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็นำเครื่องประดับนะคะ มาให้แฟนคลับของพี่กุ้งได้ชมนะคะ เริ่มจากสร้อยคอก่อนเลยแล้วกันนะคะ สร้อยคอ แหวน แล้วก็ กำไลนะคะ แล้วก็ต่างหู ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเครื่องประดับที่ทรงคุณค่านะคะ แล้วก็อยากบอกนะคะ เครื่องประดับทั้งหมดนี้ต้นแบบนะคะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากป๋าอันทะโอฬารนะคะ พ่อชูชกที่ออกสื่อมากที่สุดในโลกนะคะ นู่นเลยค่ะ เชิญชมเลยนะคะ ชมป่าเลยค่ะ ซูมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ พ่อลูกสุดหล่อนะคะ พ่อหล่อมาก นี่ค่ะ พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่า พลังแห่งความรัก พลังแห่งความศรัทธานะคะ ก็จะทำให้เกิด พลังแห่งชีวิตนะคะ มีหลายๆคนนะคะไม่กล้านะคะที่จะไปไหว้ไปขอนะคะ เพราะว่ากลัวค่าใช้จ่ายนะคะ พี่กุ้งอยากบอกอีกนะคะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เชิญไปไหว้ไปขอกันได้เลยนะคะ แล้วก็คำถามยอดฮิตนะคะก็มีอยู่นะคะ อยู่คำถามเดียวนะคะที่ถามกันทุกวันนะคะว่าพี่กุ้งขาอยากจะเช่าบูชาพ่อชูชกไปที่บ้านนะคะ พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าหลายๆคนนะคะก็เดือดร้อนกันอยู่นะคะ ก็ที่พี่กุ้งนะคะไม่ได้ให้เช่าพ่อ เพราะว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ไปไหว้ไปขอโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะสำหรับวันนี้พี่กุ้งก็อยากบอกนะคะว่าก่อนไปไหว้ไปขอเข้าชมได้ที่เว็บชูชก .com ก่อนนะคะสำหรับวันนี้อยากบอกป๋าว่ารักป๋ามากมายที่สุด รวยรวยรวยแบบฉับพลันค่ะ